แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นท่ามกลาง การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ที่ เกิดจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุงธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ท่ามกลาง การไหลเวียนของธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมกิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ที่รวมเป็นกระแส ไหลเวียนรุกเข้าสู่นิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนให้เป็นธรรม กิเลสใหม่ๆ เพื่อการรวบรวมรักษากิเลส ที่ได้จากการเปลี่ยนธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรม กิเลสใหม่ๆ เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลา เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กิเลสสร้างโครงสร้างกทมคอ บังคับให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซาก ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ นำซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งมีกิเลสอยู่มาก ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย บังคับให้อยู่ใน ภัยพิบัติ อยู่ใน วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสปิดบัง เล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนหลอกลวง ให้ท่อฐานธรรม บารมี30ทัศนี้ นำเอาซาก ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ซึ่งเกิดจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บ ให้ตาย บังคับให้ รับ เอากิเลส ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ อยู่กันแบบโลภโกรธหลง หลอกลวงต้มตุ๋น บิดเบือนเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนซึ่งกันและกัน โดยการ ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ยั่วยุ ให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ อยู่กันอย่าง เป็นศัตรู ทำร้ายตัวเองทำร้ายซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ไม่เป็นพี่เป็นน้อง ไม่รักตัวเองไม่รักซึ่งกันและกัน อยู่แบบไม่รู้ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของธรรมแต่ละธรรม อยู่แบบผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ในธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่แบบเป็นทาสรับใช้กิเลสให้กิเลส ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ชีวิต เป็นยังอยู่ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่ได้สร้างทรัพย์สมบัติ ไม่ได้สร้างอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ไม่ได้สร้างพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ อยู่เพื่อรวบรวมรักษากิเลส อยู่เพื่อถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ถูกยึดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดธาตุ จากแผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่แบบ ถูกหลอกลวงจากกิเลส ให้นำซาก ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาเป็นทรัพย์สมบัติ มาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ใช่แผนผังสำเร็จเวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นของหลอกลวงจากกิเลส เพื่อให้กิเลสสามารถ เดินทางไหลเวียนได้มาก ระหว่างซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไหลเวียนไปยังทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ อยู่ในโครงสร้างกทมคอ ถูกบังคับจากกิเลสให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้ตายจากลักษณะมหาบุรุษตายจากที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ตายจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดแก่เจ็บตายจากกิเลส ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้อยู่ในสภาพผิดปกติ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย นรกโลกัน ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ปรับปรุงพัฒนาการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ปรับปรุงพัฒนา ทำให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้ เกิดเป็นการดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ สร้างทาน ศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ สร้างชาวศิวิไล สร้าง กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชุมชนสังคม ยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่อย่างทานศีลสมาธิ เพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา ที่มีรายละเอียด อยู่ใน โอวาทปาติโมกข์ ที่เป็นรายละเอียด ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้นำซาก ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มาเป็นทรัพย์สมบัติ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ถูกกิเลส ล่อลวงยั่วยวน ให้ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ให้อยู่อย่างมักน้อยสันโดษ ให้รวบรวมเฉพาะ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้นำ ซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาเป็นทรัพย์สมบัติ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดังรายละเอียด ที่อยู่ในโอวาทปาติโมกข์ ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้โอกาส จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเกิดมาจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างกทมคอ ที่บังคับให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตาย ได้โอกาสจากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เป็นโอกาสของการ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส นำมาปรับปรุงพัฒนา ให้เกิดเป็น แผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดังรายละเอียด ที่อยู่ในโอวาทปาติโมกข์ ที่ลงรายละเอียด ในการสร้าง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ โดยทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ พัฒนาปรับปรุง ทำทุกธรรม เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา ท่ามกลาง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของธรรมแต่ละธรรม ที่เกิดเป็นกระแสธรรมทุกธรรม ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โอวาทปาติโมกข์ได้ลงรายละเอียด ไม่ให้นำ ซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาทำให้เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่นำ ซาก ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาเป็นองค์ประกอบของชีวิต เป็นยังอยู่ ซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับควบคุมสั่งการ ประคับประคองหล่อเลี้ยง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ให้เกิดเป็นซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การนำซาก ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาเป็น ทรัพย์สมบัติ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ไม่ได้สร้างทรัพย์สมบัติ ไม่ได้สร้างอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการสร้าง จากแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รายละเอียด ในโอวาทปาติโมกข์ ได้ลงรายละเอียด ถึงโครงสร้าง แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส โอวาทปาติโมกข์ ให้รวบรวมเฉพาะ แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ปล่อยวาง แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เกิด โอกาส ของการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ไม่เกิดจากการเอาซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา